เป็นคนชอบแข่งขัน แล้วก็ไม่เคยที่จะปฏิเสธอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันหัวใจเต้นอะ เข้าใจปะ เข้าใจปะ นะคะ คือ เออนี่คือเมื่อกี้บอกคนในห้องส่งอ่ะเออคือเป็นคนที่ปฏิเสธอะไรไม่ได้กับการที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันตื่นเต้น ความแปลกหนึ่งหนึ่งในอย่างหนึ่งในความแปลกของดิฉันก็คือ อะไรที่มันเป็นการแข่งขันเนี่ยจะแบบ เราจะทนไม่ได้ นี่คือหนึ่งความเป็นตัวตนคือหมายเป็นคนชอบแข่งขันตั้งแต่เด็ก อาจจะมาจากการที่เรามีพี่น้องเยอะ เราอยากจะเป็นที่หนึ่งเด็กๆอยากจะเป็นที่หนึ่งในสายตาพ่อแม่มันเกิดมาจากเรื่องแบบนี้ละแบบนี้ก่อนอยากจะให้คนที่บ้านยอมรับว่าเราเก่งที่สุดอะไรแบบนี้ก่อนหรือเวลาเราเรียนหนังสือประกวดทุกอย่าง คัดลายมือดิฉันยังเอาเลยได้ที่หนึ่งมาคัดพู่กันจีนอะ ทุกอย่างที่มีให้ประกวดประกวดร้องเพลงลงคัดลายมือทำคัดลายมือภาษาจีนทำประกวดดาวลงประกวดอะไรทุกประกวดอะ แล้วก็มักจะได้ เออมันก็เลยเป็นความที่แบบ ความชอบแข่งขัน เป็นคนที่ชอบแข่งขันกับคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก challenge ตัวเองและอีกอย่างหนึ่งคือก็แข่งขันกับตัวเองด้วยอันนี้คือนิสัยที่ เป็นมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเราก็ติดมาจนถึงการทำงาน นะคะ ใครเป็นบ้างอยากรู้ใครมีนิสัยชอบแข่งขันบ้าง อยากรู้คนที่อยู่ด้วยกันตรงนี้วันนี้ถือว่าเป็นการแบบ อยากจะให้รู้จักตัวตนแล้วกันแล้วก็อยากจะรู้จักพวกเราด้วย นะอยากจะรู้จักซึ่งกันและกันวันนี้นะคะอะไรที่เมย์เล่าให้ฟังเนี่ยและสุดท้ายเมย์จะมาขมวดให้ฟังว่า เฮ้ยเราหยิบจับนิสัยตัวเองอะมาเป็นประโยชน์ในการทำงานอย่างไร นี่คือสิ่งที่คุณต้องสังเกตแต่ละคนนะไม่เหมือนกันหรอกนะมันไม่มีวิถีใดที่มันดีกับทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีวิถีที่เหมาะกับแต่ละคน โอเคป่ะอ่ะอันนี้หมายเล่าของหมายก่อนหนึ่งเป็นคนชอบแข่งขัน นะใครในที่นี้ ชอบแข่งขันนะคะเล่าให้ฟังด้วยนะคะนะคุณเอกเป็นเยี่ยมมากเยี่ยมมาก แล้วจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งให้ เวลาคุณเป็นคนชอบแข่งขันคุณต้องหาตัวเทียบ การแข่งขันมันคือการเปรียบเทียบอะไรบางอย่างเอาจริงป่ะถ้าอยู่คนเดียวมันไม่ได้รู้สึกของการแข่งขันหรอกแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มมีผู้เล่นรายที่สองรายที่สามรายที่สี่มีเพื่อนข้างๆมีคนนู้นคนนี้เฮ้ยมันเริ่มแล้วเว้ยมันเริ่มรู้สึกถึงความ challenge แล้วเว้ยมันต้องแข่งขันแล้วเว้ย เออ คนที่ชอบแข่งขันมันมักจะมาด้วยความเออถูกต้องมันจะมากับความเครียดหลายคนบอกเครียด แต่อย่างนี้ อย่าไปกลัวความเครียด นะคะความเครียดมันเป็นสารอย่างหนึ่งที่มันทำให้เหมือนคุณพยายามจะทำผลงานให้มันดีขึ้น แต่แต่ละคนน่ะมีดีกรีในการรับความเครียดได้ไม่เท่ากัน บางคนได้รับความเครียดเป็นแรงผลักดันบางคนเจอความเครียดเป็นแรงกดดัน นะเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าแต่ละคนเนี่ย จะมีเขาเรียกว่าจะถูกโรคกับความเครียดได้ไม่เท่า จุดเริ่มต้นมันมาจากการว่าถ้าเราไม่ทำเราก็อกตัญญู นี่คือสิ่งที่มันเป็นไดเลม่าของธุรกิจครอบครัวพวกเราเข้าใจป่ะธุรกิจครอบครัวบางทีพ่อแม่ก็จะคาดหวังให้ลูกต้องทำทุกคนอะไรแบบนี้ถ้าไม่ทำปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าไม่กตัญญูแบบมันไม่ใช่เอออ่ะไม่เป็นไร ก็ทำมาอูช่วงแรกแอนตี้พ่อมากเลยอะ ไม่มองหน้าพ่อเลยนะแต่ก็ทำงานไปแบบ ก้ำกลืนฝืนทนคือทำไปแบบ ทำไปตามหน้าที่ แต่บอกเลยว่า บอกเลยว่า นะ นับถึงจนถึงวันนี้ ตั้งแต่ผ่านมาแล้วสิบห้าปีเนี่ย คนที่ทำให้เราเข้มแข็งและเรียนรู้ที่สุดก็คือพ่อ เพราะ ไม่เคยได้รับการโอเลยแม้แต่ครั้งเดียว คือพ่อนี่แบบ ดุมากอะ และเขาก็คาดหวังในตัวเรามาก และเขาก็เหมือนกับเห็นว่าเราเป็น ฟางเส้นสุดท้ายเวลาที่เขาจะไปดิวแล้วต้องให้เราไปจัดการทุกเรื่อง แม้ว่าเราจะโง่หรือเราจะเก่งยังไม่พอก็แล้วแต่เขาก็จะผลักให้เราลงสนามไปทำไปทำไปทำ ไปทำทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นใครบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จ ง่ายๆมันไม่มีคำนั้นอ่ะมันไม่มีคำนั้นในโลกใบนี้แม้กระทั่งตอนนี้เหมือนก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จขนาดนั้นแต่มองว่าเรากำลังจะทำให้ดีขึ้นทุกๆวันเอางี้ดีกว่า แต่เราประสบความสำเร็จถึงที่สุดไหมยัง ยังไม่ได้เรียกว่าตัวเองประสบความสำเร็จ มีคนบอกว่าอยากจะสำเร็จง่ายๆมีเส้นทางที่มันง่ายไหมไม่เห็นจะเคยเจอเส้นทางที่มันง่าย นะคะอ่ะทำกับที่บ้านมาเป็นยังไงเหรอเล่าให้ฟังก็ได้ว่าสมัยก่อนเอางี้ดีกว่า เคยเป็นผู้หญิงน่ารักอ่อนหวานมาก่อนเอางี้ ไม่ใช่คืออ่อนหวานคืออย่างนี้ เป็นคนที่แบบน่ารักอ่ะ พวกเราเข้าใจคำว่าน่ารักป่ะ <laughs> คือมีความเป็นผู้หญิงแล้วเป็นคนน่ารักอะไรอย่างนี้นะใช่ไหม แต่พอคุณทำงาน ธุรกิจของตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็นะ ธุรกิจแบบ ต้องรับผิดชอบมากๆอ่ะ บุคลิกมันเปลี่ยน เปลี่ยนจริงๆ จากเคยเป็นคนอ่อนหวานน่ารัก ก็เริ่มมีความ กราดเกรี้ยว <laughs> เริ่มมีความใจร้อน เริ่มมีความโมโหง่าย เริ่มมีความแบบ คุณเข้าใจไหม คือเหมือนกับ อันนี้เล่าให้ฟังในอดีตเนี่ยจนจนปัจจุบันก็เล่าให้ฟังว่ามันถึงเป็นแบบนี้ สมัยก่อนสมมติเรารับผิดชอบแค่หน้าที่ตัวเองเราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารับทำให้มันดีที่สุด แต่พอเรามาอยู่ในฐานะแบบ โอเคธุรกิจครอบครัวแต่เราก็มองว่าก็เป็นลูกจ้างของพ่อแหละมันก็จะมีลูกน้องเราถูกต้องไหมคะมีแบบลูกค้านู่นนั่นนี่ กลายเป็นว่าเราต้องดูหลายอย่างแล้วมันเหมือนแบบ เราเป็นผู้หญิงอะอายุยี่สิบต้นๆมาคุมคนที่แก่กว่าทั้งนั้นเลยคนที่ทำงานมาก่อนเราทั้งนั้นเลยเขาก็ลองของลองอะไรลูกน้องเราเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยอุ้ยสมัยก่อนหนักมาก เพราะเราเด็กด้วยวุฒิภาวะเราก็ต่ำแล้วก็ยังเด็กมากอายุยี่สิบสองแค่คนนั่งหน้าห้องดิฉันเนี่ยยังลองของทุกวันเลยบอก คุณไหมทำยังไงล่ะคะคือลองของว่า ถ้าเราสั่งให้เขาทำอะไรบางอย่างเขาจะถามกลับมาว่าแล้วจะทำยังไงล่ะคะ เออ ใครอยากจะเป็นหัวหน้าคนจำคำนี้ให้ดี ก่อนจะสั่งคนอื่นน่ะก่อนจะใช้คนอื่นน่ะคุณต้องรู้ก่อนว่าต้องทำยังไง โดนคนอายุตอนนั้นตอนนั้นเราอายุยี่สิบสอง ลูกน้องคนนั้นอายุน่าจะสี่สิบกว่ามั้งจำได้เลย เราต้องทำยังไงล่ะคะคุณไหม action นี้เลยนะ ทำยังไงล่ะคะ แบบ โง่อีกไงยังโง่อยู่ยี่สิบสองยังโง่อยู่ก็แบบ ยังไงวะอะไรเงี้ย คนรอบข้างก็ยัง challenge เราเหมือนกับลูกน้องเขาก็ไม่ได้จะรับไม่ได้จะรับนะว่าคุณเป็นลูกลูกเจ้าของแล้วคุณจะมาแบบอะไรถ้าคุณห่วยเขาก็ไม่รับคุณนะอ่ะพูดตรงนะ ก็เลยแบบไม่ยอม เป็นคนไม่ยอมแพ้ อยู่แล้วก็เลย ทำงานในช่วงปีแรกๆของที่บ้านเนี่ยมันก็ทำงานถึงห้าทุ่มทุกวัน ฟังให้ดีนะ ไม่เคยทำงานน้อยเลยในชีวิตนี้ ใครบอกว่าจะทำงานน้อยแล้วจะรวยขอโทษอย่าพึ่ง ไม่มี ไม่มีบนโลกใบนี้ ไอความสำเร็จที่คุณเห็นเนี่ยเบื้องหลังเขาทุกข์ทรมานเขาพยายามกันทั้งนั้นไม่มีใครเขาได้มาง่ายๆ ตอนนั้นโอเคโดนลูกน้อง challenge นั้นเรื่องน้อยมากเสียใจมากๆจะจำได้สองสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า เรื่องลูกค้า มาพวกเราจะเล่าเรื่องลูกค้าให้ฟัง สมัยเด็กเนี่ยอีโก้สูงมาก คือ เรารู้สึกว่าเราแบบเรียนเก่งเราแบบจบดีความรู้นู่นแล้วก็ไปดีลกับจัดซื้อบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งค้าปลีกในประเทศไทยแล้วก็ยังแบบยี่สิบต้นๆเนาะ แล้วเราก็แบบ เหมือนกับเราไม่รู้ตัวว่า action ที่เราแสดงกับลูกค้ามันไม่ดี เราไม่รู้ตัวเลยว่า action ที่เราแสดงกับเขาอะเราเหมือนเป็นคนที่หยิ่งยโส ฟังให้ดีบางคนให้กลับมาพิจารณาตัวเองว่าทุกวันนี้เวลาคุณคุยแสดงกับคนรอบข้างคุณแสดงอย่างไรกับเขา ค่ะไม่น่ารักเลยเราทำตัวไม่น่ารัก ตอนนั้นไปประชุมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบ แบบ ตอนนั้นพี่สาวพี่สาวคนที่ดูฝ่ายขายยังไม่ได้แต่งงานออกไปมีคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ดูฝ่ายขาย ใหม่ก็ไปกับเขา แล้วก็ไปไปเสนอสินค้ากับเอ่อช่องทางหนึ่งสีเขียวแล้วกันให้ไปเดาเองว่าเขียวไหน <laughs> ค้าปลีกในประเทศไทยมีสองเจ้าที่สีเขียวใช่ไหมอ่ะหนึ่งในนั้นอ่ะ ก็ไปกับพี่สาวก็ไปดีลงานกับจัดซื้อผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็แบบเตรียมเอกสารเยอะแยะเตรียมโน้ตบุ๊กนู่นนั่นไป present ขายของแหละเป็นเซลล์อ่ะเป็นเซลล์ดูฝ่ายขาย พี่สาวก็เผอิญพี่สาวสนิทกับจัดซื้อคนนั้นเขาก็แอบถามมาว่าเป็นไงน้องสาวฉัน นะเป็นไงเก่งไหมนู่นนี่คือไปถามกันลับหลัง วันนั้นจำได้เลยเราขับรถไปคนละคันกับพี่ เราก็ เราก็อยู่ในรถเนาะคุยกันคุยงานเสร็จแล้วเราอยู่ในรถแล้วพี่สาวโทรกลับมาว่าเออเนี่ยเมื่อกี้คุยกับจัดซื้อมานะถามว่าน้องสาวเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า เก่งนะแต่แบบ ไม่มีมารยาท ฟังนะ นะเขาบอกว่าเก่งนะแต่ ยโสโอหัง ฟังให้นะอ่ะฟังให้ดีใครในที่นี้นะกลับไปสำรวจตัวเองอย่าให้ผิดพลาดเหมือนใหม่ในอดีต ไม่รู้ตัวเลยสิ่งที่เราแสดงออกไปอ่ะ เขาพูดแค่นี้แล้วพี่สาวมาเล่าให้เราฟังอ่ะเราอยู่บนรถจำได้เลยจอดรถอยู่ที่ลานจอดรถที่ที่ห้างนั่นแหละค่ะห้างสำนักงานใหญ่ ร้องไห้แบบ ร้องไห้อ่ะนั่งร้องไห้ในรถอ่ะ เพราะเราไม่ได้ตั้งใจแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราแสดงแบบนั้นออกไปเราแค่รู้สึกว่ามันอยากจะทำให้มันดีที่สุดเราก็เลยอยากจะทำตัวเป็นคนมั่นใจแล้วก็เลยอยากจะทำตัวเป็นคนที่เหมือนเราทำการบ้านมาดีเราก็อยากจะแสดงออกว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราพูดแต่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราพูดกับเขาไปแล้วคนที่มองเข้ามาเขามองว่าเราเรายังเด็กเรายังดูยโสโอหังเราดู แบบ สู้พี่สาวไม่ได้ วันนั้นขับรถกลับบ้านกลับไปที่ห้องทำงานตอนประมาณสองทุ่มป๊าป๊ายังนั่งทำงานอยู่ป๊าก็งงว่าทำไมเราเดินเข้ามา เราก็เดินไปนั่งอย่างเงี้ย ตรงข้ามป๊าอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งเงียบแล้วอยู่น้ำตาก็ไหลเอง ร้องไห้ป๊าก็ถามว่าเป็นอะไร บอกว่าวันนี้ไปดีลกับจัดซื้อมาแล้วเขาว่ามาแบบนี้ไม่ตั้งใจมันไม่อยากให้เขามองบริษัทเราไม่ดีมันไม่อยากให้เขามองว่านี่หรอเป็นตัวแทนบริษัทไปดีลงานแบบนี้นู่นนั่น มันรู้สึกผิดกับตัวเองผิดกับพ่อผิดกับบริษัทที่บ้านเพราะเราเป็นตัวแทนบริษัทเหมือนเขาก็รู้เราเป็นลูกลูกเจ้าของ แล้วเขาก็ว่ามาเขาว่าเราก็เหมือนกับว่าบริษัทเราอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแย่แย่กับตัวเองแย่กับสิ่งพวกนี้ด้วย คราวนี้ป้าก็พูดว่า ใจเย็นๆ การทำงาน คำนี้นะคะ จัดซื้อแต่ละคนหรือคนที่ดีลงานกับเราอ่ะก็เหมือนสวมหัวโขนนั่นแหละ เขาบอกว่าสวมหัวโขนคือ เขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เราก็มีหน้าที่ที่รับผิดชอบ เราก็สวมบทบาทในสิ่งที่เราต้องทำในช่วงเวลาที่เราต้องทำ แล้วเราก็อย่าไปคิดอะไรมากเกินกว่านั้น เลิกงานห้าโมงครึ่งก็จบ เข้างานแปดโมงครึ่งก็สวมบทบาทนั้นใหม่ เลิกงานห้าโมงครึ่งก็จบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ป้าบอกคือทุกคนสวมหัวโขนทั้งนั้น จัดซื้อเลิกงานก็เป็นคนธรรมดา เราก็เหมือนกันเราก็ต้องทำบทบาทเราให้ดีที่สุดณเวลาที่เราต้องรับผิดชอบ เออคำนี้สำคัญ ณเวลาที่คุณต้องรับผิดชอบอะไร คุณก็ทำมันให้ดี ในเวลาที่คุณต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าที่ของคุณ นะอันนี้คืออยากจะให้ keyword ไว้นะ อันนี้จำได้เรื่องหนึ่ง เรื่องที่หนึ่งคือความห่วยของตัวเองจำได้เลยว่าแบบเราก็ปรับปรุงเนอะเราได้ คนติมาแล้วก็ปรับปรุงให้เราแบบ เป็นคนนอบน้อมขึ้น เป็นคนน่ารักขึ้น เวลาดีลงานไปเจอใครเขาก็เอ็นดูเราทำงานมันก็ราบรื่น <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยก็ ก็ก็ก็ให้ความสำคัญเนอะหลายๆคนก็ไปดูเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอีกเรื่องหนึ่งเรื่องลูกค้าโอ้ยจำแม่นอีกแล้วดิฉัน ใครที่เป็นหัวหน้าคนในที่นี้นะมีหลายๆคนเป็นเจ้าของบริษัทด้วยดูรายชื่อแล้วนะคะ ให้วางเฉยหน่อย อุเบกขา เล่าให้ฟังคืออะไร ตอนนั้นไม่ดีลกับห้างเหมือนเดิมแหละห้างที่จะให้บทเรียนเยอะมาก ดีลกับห้างคราวนี้เนี่ย แล้วเราก็มีลูกน้องเป็น supervisor เป็น sales supervisor เป็น under เราเนี่ยเนาะเป็นดีลเป็นเซลล์ให้เราอย่างเงี้ย ตอนนั้นยอดขายมันมีช่วงเวลาที่มันขายไม่ดีอ่ะเออเวลาใครเคยขายห้างน่าจะรู้ว่า ถ้าเราขายไม่ดีเขาจะต้องการ action plan จากเราก็คือคุณจะลดราคาสินค้าทำโปรโมชั่นไหมหรือคุณจะให้คืนของเออพวกเราเข้าใจไหม หมายความว่าถ้าเรา sell in เข้าไปในห้างแล้วถ้าเขา sell out คือขายไม่ออกจากห้างเนี่ย มันจะต้องมี action plan ที่จัดซื้อมาคุยกับซัพพลายเออร์อย่างเราว่าจะทำยังไงดีฉันซื้อของเธอมาแล้วแต่มันขายไม่ดีตาม credit term เนาะเช่นคุยกันหกสิบวันเก้าสิบวันก็ว่าไปนะ เขาก็ต้องให้เราลดราคาสินค้าก็คือ support ส่วนต่าง นะส่วนต่างราคาขายที่ทำโปรโมชั่นลงมาหรือคืนสินค้ากลับมาที่เรา ตอนนั้น สินค้ามันขายไม่ดีแล้ว จัดซื้อก็บอกว่า จะแบบจะให้ทำโปรโมชั่นนู่นนั่นนี่และจัดซื้อคนนี้ มันไม่ถูกกับ sales sales supervisor ที่เราส่งไปดีลคือมันไม่ถูกโลกกันเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเขาไม่ถูกโลกกันอะไรเงี้ย แล้วจัดซื้อก็ว่าเซลล์มานู่นนี่เซลล์ก็มาฟ้องเราอะฟ้องเราแล้วก็แบบฮะเขาว่าเธอแบบนี้เลยเหรอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็ซึมซับซึมซับปกป้องเซลล์เราเนาะแล้วก็เป็นเดือดเป็นร้อนกับลูกน้องเราอย่างเงี้ยเข้าใจไหม จนกระทั่งก็เห็นเขา forward mail สมัยก่อนจะเมลเยอะไม่มีไลน์ยังไม่มีไลน์ <laughs> เออสมัยก่อนยังไม่มีการติดต่อทางไลน์นะติดต่อทางเมลอย่างเดียวเวลาเกี่ยวกับเรื่องงานอะ ส่งกันไปตีโต้กันไปตีโต้กันมาจัดซื้อด่า sales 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 ก็โต้ไปเหมือน เซลล์แบบ เขาเรียกอะไรนะ ก็พยายามปกป้องความผิดของเขาเรียกว่าปกป้องให้ให้ตัวเองรู้สึกไม่ผิดอ่ะก็โต้กันไปโต้กันมาโต้เมลแต่เราก็อยู่ใน loop โดนซีซีด้วยนึกออกปะด่ากันไปด่ากันมาในเมลอ่ะ จนไอ้ลูกน้องก็มาฟ้อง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 เรานั่นตอนนั้นก็ยังเด็กนั่นจำไม่ผิดนี่ยี่สิบยี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามั้งค่ะ เราก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนลูกน้องนะคะก็เลยส่งกลับไปว่า ส่งกลับไปหาจัดซื้อนะ ช่วยดีลงานให้เป็น professional กันหน่อยได้ไหมคะ <laughs> คำนี้คำเดียวนะ ช่วยเอ่อขอให้คุณจุดๆช่วยดีลงานให้เป็น professional หน่อยได้ไหมคะ คำนี้คำเดียวเองนะประโยคเดียว เขาส่งเมลกลับมา ได้ค่ะ จะทำงานให้เป็น professional งั้นจะขอคืนของคุณสิบล้าน ฟังให้ดีนะ ตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่า เขาจะคืนของเราอ่ะสิบล้านหมายความว่าไงคะเราค้าขายกับห้างอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาบอกเขาจะคืนของหมายความว่าเขาคืนของกลับมาบริษัทไม่ได้รับเงินโอนนะ บริษัทได้แต่ของคืน และเงินที่ใช้ในการ cycle สินค้า cycle cycle บริษัทให้มัน ให้มันมียอดเขาเรียกนะ cash flow อ่ะมันหยุดชะงัก จากคำพูดประโยคเดียวของไหมเนี่ย ประโยคเดียวที่ไหมไม่ได้ตั้งใจเลย มันมาจากการที่เราปกป้องลูกน้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ เอ้ยแม่งมันก็ปกตินี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเออคุณช่วยทำงานให้ professional หน่อยได้ปะคำนี้คำเดียวแล้วเขาโกรธมากอ่ะ แล้วเขาโกรธเราอ่ะคนเดียวไม่พอเขาโกรธทั้งบริษัทเพราะเขามองว่าเราเป็นตัวแทนบริษัทไงเขาจะโกรธเรามากกว่าโกรธลูกน้องอีกนะเพราะเขามองว่าคุณเป็นเจ้าของ เออ โกรธมากจนกระทั่งแบบจะคืนของงั้นเตรียมรอรับของคืนได้เลยนะสิบล้านสิบกว่าล้านตอนนั้นที่ของที่อยู่กับจัดซื้อคนนี้ที่เขาดูแลเราอยู่เออจัดซื้อมันจะมีหลายแผนกคนนี้ดูแลแผนกหนึ่งที่เราดีลกับเขาเป็นสิบสิบกว่าล้านที่มีของที่เขาถือสต็อกอยู่ เขาจะคืนของถ้าเขาคืนของแปลว่าอะไรคะแปลว่าบริษัทหมุนเงินไม่ทันเลยทันที cash flow หยุดชะงักเพราะอะไรคนทำธุรกิจต้องรู้ถ้าเงินคุณไม่เข้าแปลว่าถ้าคุณมีหนี้แบงก์อยู่ทำไงคะ คุณไม่มีเงินจ่ายแบงก์นะ ใช่ปะเพราะเงินที่คุณคาดว่าจะเข้าอ่ะมันไม่เข้าแล้วคุณก็ไม่มีเงินไปไม่มีเงินไปจ่ายหนี้อ่ะ ใครทำใครทำธุรกิจก็คงจะรู้ว่าไอการที่ cash flow ในเรื่องเงินเข้าเงินออกมันโคตรสำคัญเลยใช่ไหมโคตรสำคัญ พอจะคืนของตอนนั้นทำไง ตกใจมากเลยอะตอนนั้นอายุยี่สิบต้นๆแล้วซวยแล้วแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออกเพราะยังไม่คือถ้าคืนมาคือบริษัทตอนนั้นหยุดหยุดชะงักพอสมควรคือสิบกว่าล้านอะยอดยอดหายไปใช่ป่ะคะคราวนี้ทำอะไรรู้ป่ะโทรศัพท์ไปหาเขาเขาก็ไม่รับเออจัดซื้อเป็นผู้หญิงนางก็ดราม่ามากเลยคือนางก็โกรธเราโกรธจริงโกรธจังอะไรอย่างนี้นะเออโกรธเราโกรธจริงโกรธจังแบบไม่ยอมรับโทรศัพท์ตัดสายทิ้งไม่คุยไม่นู่นไม่นั่นไม่ต้องคุยแล้วค่ะเพราะเขาไม่ professional เออมันมีมาแบบมีมาแบบอะไรอะมีมาแบบดราม่าใส่เราด้วยสุดท้ายไปทำไงรู้ป่ะคะทำอะไรไม่ถูกค่ะไปซื้อการ์ดมาการ์ดจากแมคโครมั้งคะจำได้ไปซื้อการ์ดเหมือนสคสที่มันเขียนได้อะอันนึงมาแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดด้วยซ้ำกับเรื่องนั้นที่เรารู้สึกว่าเออเขาเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยทำงานแบบไม่ professional จริงๆในความรู้สึกเรานะอันที่เรารู้สึกทำไมต้องด่ากันไปด่ากันมาแบบนี้เรารู้สึกว่านั่นแต่ผลจากการพูดประโยคเดียวของเราที่มันเอฟเฟกต์ขนาดแล้วเขาก็จะกลายเป็นผลพวงมันใหญ่โตมากคือเขาจะคืนของอะไรก็ไม่รู้เป็นสิบล้านจากหนึ่งประโยคที่ใหม่พูดไปแบบผิดหูเขาอะแล้วเขาก็ไม่มีอะไรให้ใหม่แก้ตัวได้เลยโทรศัพท์ไปก็ไม่รับอะไรก็ไม่รับเมลไปก็ไม่ตอบมันก็เลยทำแบบนี้ใช้แบบตลกมากเลยอะเป็นวิธีการแบบเหมือนเด็กอะเด็กคิดอะไรไม่ออกแล้วว่าตอนยี่สิบยี่สิบสามมั้งคะสามยี่สิบสี่ไม่เกินนี้แหละก็เลยไปซื้อสกสมาแล้วก็นั่งเขียนคือคิดอะไรไม่ออกเลยใช้วิธีแบบเด็กมากๆเลยเรียนคุณตืดตืดตืดต้องขอโทษจริงๆนะคะวันนั้นไหมผิดไปแล้วไหมไม่ได้ตั้งใจจริงๆในการที่จะพูดแบบนี้แต่เกิดจากความเข้าใจผิดตืดๆต้องขอให้คุณจุดๆให้อภัยไหมด้วยนะคะและให้โอกาสโซน่าต่อไปเขียนไปน้ำตาไหลไปเจ็บใจ <laughs> ไม่ใช่ซึ้งหรอกเจ็บใจตัวเองเจ็บใจลูกค้าเจ็บใจที่ทำไมฉันต้องทำตอนอีโก้สูงมากเจ็บใจว่าทำไมต้องทำแต่ตอนนั้นคิดว่าแบบเราจำเป็นต้องทำเพราะมันคือเรื่องของบริษัทเราจำเป็นต้องละอีโก้ส่วนตัวเพราะมันเป็นเรื่องที่มันใหญ่กว่าตัวเราไปแล้วมันเป็นเรื่องความอยู่รอดของบริษัทเรื่องนี้เคยจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องละต้องเลิกต้องอะไรนะอยู่ใน topic แล้วด้วยคือละอีโก้ของคุณ อีโก้ของคุณบางเรื่องนี่มันโคตรขัดใจเลยเกิดมาฉันไม่เคยเป็นคนยอมคนฉันเป็นคนไม่ยอมคนฉันได้ที่หนึ่งอ่ะเล่าให้ฟังแต่เด็กแล้วมันเป็นคนได้ที่หนึ่งตลอด เรียนก็ที่หนึ่งประกวดอะไรก็ที่หนึ่งไม่เคยต้องยอมใคร แต่พอทำงานเนี่ยไม่ต้องยอมคนเยอะมาก และคนหนึ่งที่คุณทะเลาะด้วยไม่ได้เลยคือลูกค้า คุณทะเลาะเขาชนะไปไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์ เพราะ คุณชนะไปก็คือแค่ความสะใจว่าคุณน่ะชนะเขาแต่ในระยะยาวมันมี ความเสียหายอะไรบางอย่างที่ มันอาจจะเกินกว่าสิ่งที่คุณรับได้มันอาจจะเกินจากมากกว่าแค่ความ ลิงโลดความถูกใจที่คุณได้ชนะเขาอะไรเงี้ยความสะใจอะไรเงี้ยมัน มันเนี่ยใครเนี่ยเมื่อกี้ตอนแรกบอกไปแล้วว่าไอ้ความหยิ่งยโส อีโก้ ลดซะ ไม่เป็นผลดีใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้งานมันราบรื่นได้ไม่ขอโทษลูกค้าได้ไม่มีปัญหา ทุกวันนี้เซลล์ ไปดิวมาบอกว่าโดนลูกค้าด่านู่นบอกไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆเรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด นะแต่หน้าที่เราคือทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นโอเคไหม เออใครที่ดูแลฝ่ายขายหน้าที่คุณคือทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นต่อให้เรื่องนั้นลึกๆคุณรู้สึกว่าลูกค้าก็ไม่ได้พูดถูกซะทีเดียว แต่ให้คุณคำนึงถึงผลประโยชน์ของบริษัทคุณเป็นหลัก แม้บางทีมันทำให้คุณเจ็บใจเหลือเกินเถิด แล้วก็เจ้าของธุรกิจ ฟังให้ดี คุณเป็นตัวแทนบริษัททั้งบริษัทคุณ คำพูดที่ออกจากปากคุณนี่สำคัญมากเพราะเขาจะถือเป็นเรื่องแบบ ชี้ชะตา เขาไม่พอใจลูกน้องเรื่องนึงนะไม่พอใจเจ้าของนี่อีกเรื่องนึงนะ